ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าเสริญสิริหนูเพชรนะคะ อยู่ที่อำเภอสทิงพระจังหวัด SONGKHLA ค่ะ ป้าทำหัตถกรรมใยตาลโหนดทิ้งนะคะ ตอนแรกเริ่มป้าไม่ได้ทำตรงนี้ แต่ว่าป้าทำเป็นผลิตภัณฑ์นี้เป็นมาตั้งแต่ปี 2528 แต่ป้าไม่ได้ทำตรงนี้ ป้าทำธุรกิจอย่างอื่น ทำเป็นรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็เปิดร้านวิดีโอ แล้วลุงแกจบอิเล็กทรอนิกส์มา แล้วก็เปิดร้านขายทีวีตู้เย็นอะไรแบบนี้ จนว่ามาถึง 2544 ตอนนั้นมันเริ่มแล้ว มันทำวิดีโอก็ไปไม่ได้แล้ว มันแผ่นซีดีออกมาเยอะ ถึงป้าก็คิดว่าป้าทำอะไรดีเนาะ ก็เลยคิดว่าบ้านเรานี้มีต้นตาลเยอะ ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าน่าจะเอาต้นตาลตรงนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ ป้าก็เลยมาทำหมวก เริ่มแรกก็ทำหมวก ทำกระเป๋าเป็นงานถัก ก็ทำอยู่พักหนึ่ง ทำอยู่ประมาณ 2 ปี แล้วก็ได้เป็นโอท็อป พอเป็นโอท็อปแล้ว เป็นงานที่ป้าทำอยู่ เป็นงานถัก มันช้า เวลาเราออกบูธทีหนึ่ง มันได้งานน้อย มันไม่คุ้ม ป้าก็เลยหาวิธีการทำให้งานเร็วขึ้น โดยที่ว่าทำเป็นเครื่องทอตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ทีนี้พอทำเป็นเครื่องทอขึ้นมาแล้วก็โอเคได้งานเยอะ แล้วคนในชุมชนก็ได้มีงานทำเพราะว่าป้าสอนให้เขาทำแล้วก็ไปทำงานที่บ้านได้ ตอนนั้นก็ไปสอนที่เป็นอะไรไปสอนที่โรงเรียน ไปสอนเด็กนักเรียนด้วย แต่สอนอยู่พักหนึ่งพองานตรงนี้มันเยอะป้าก็บอกว่าป้าต้องมาทำตรงนี้ก่อน แต่ป้าก็ พอมาทำตรงนี้ป้าก็โชคดี ตรงที่ว่าพอป้าทำตรงนี้ ลุงเขาก็ มาช่วย ลุงก็มาออกแบบให้ ลุงก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นเจดัน อยู่ข้างหลัง ลุงก็ช่วยอยู่เยอะมาก แล้วก็โชคดีอีกต่อขั้นตอนหนึ่งก็มีลูกชาย มาช่วยต่อเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอด ที่ได้มาถึงทุกวันนี้ลูกชายเก่งทางด้านตลาด ก็เรื่องที่ว่าพอมาทำตรงนี้ก็ได้ คิดว่าจะทำให้มันแปลกๆ แล้วก็ ให้มันทันสมัยขึ้น โดยที่ว่าพอเราได้เครื่องทอมานี้เราก็มาออกแบบเป็นประกอบหนัง ประกอบโครงไม้ตาล ประกอบ ผ้ายีนอะไรแบบนี้ก็ได้รูปแบบ กระเป๋าขึ้นมาเยอะมาก หลายรูปแบบมาก การทอตรงนี้นะคะ ทอไม่ยากค่ะ มันมีหลายลายนะคะ ลายขัด ลาย3ลาย6ลายลูกแก้ว ลายดอกพิกุลอะไรแบบนี้มันไม่ยากค่ะ มีให้เลือกว่าใครถนัดอย่างไหน แต่ถ้าถามว่ายากไหมไม่ยาก ตัวเส้นใยอะนะคะ คือเราไม่ได้เลือก เราไม่ได้เลือกว่าเอาเส้นนี้เข้าไปเส้นนี้เข้าไป แต่โดยธรรมชาติของเส้นใยนี่เป็นสีธรรมชาติหมดเลยสีน้ำตาล
ครับสวัสดีครับลุงบัณฑิตหนูเพชรครับเราทำงานอยู่ที่กลุ่มโหนดทิ้งเนี่ยลุงอยู่แผนกการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนที่ป้าทำมาพักหนึ่งมันก็เลยมีปัญหาว่า พอลูกค้าเริ่มออเดอร์เข้ามาเยอะแล้วมันผลิตไม่ทัน นี่คืออุปสรรคของงานหัตถกรรมจริงๆนะครับเพราะงานหัตถกรรมเนี้ย พอมันทำไม่ทันแล้วเราเสียโอกาส เสียรายได้ตรงนี้ ลุงก็มานั่งคิดว่า ทำยังไงให้ป้า รับออเดอร์เยอะๆให้ได้ก็เลย มาวางแผนระบบการผลิต ปกติงานหัตถกรรมเรารู้อยู่แล้วว่า 80% เป็นค่าแรงงานเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้เราก็เริ่มวางลายการผลิตใหม่วางลายการผลิตให้เป็นคล้ายๆเป็นงานอุตสาหกรรมคือเรามีแผนกผลิตใยตาล ที่แผนกผลิตใยตาลเมื่อก่อนเราใช้คนตีกว่าจะได้สัก1 กิโลก็เป็นวันไง ตอนหลังลุงก็ออกแบบเครื่องตีใยตาลออกมาพอออกแบบเครื่องตีใยตาลเราสามารถผลิตใยตาลวันได้แล้ว วันละ10 กิโลเมื่อก่อนใยตาลกิโลละ700 800ตอนนี้ลดลงมาเหลือ300เพราะมันทำได้เยอะขึ้น นี่คือขบวนการพัฒนาแล้วพอเราได้ใยตาลมาแล้วเมื่อก่อนเรามานั่งถักอยู่เนี้ยกระเป๋าใบหนึ่งใช้เวลาทำตั้ง10 วัน ลุงมานั่งคิดเราวางระบบใหม่เปลี่ยนขบวนการผลิตใหม่ก็ มาการทอพอมาการทอเนี้ย เราก็ต้องออกแบบเครื่องทออีกพอออกแบบเครื่องทอแล้วก็ออกแบบลายทอ ขบวนการเหล่านี้ต้องอาศัยเชิงช่างที่เข้ามาทำงาน พอออกแบบเครื่องทอใช่ไหมเครื่องทอเครื่องนี้เป็นเครื่องทอ2ตะกอคำว่า2ตะกอคือ มันขึ้นกับลงลักษณะตัวนี้เราทอได้แค่เป็นลายขัดพวกนี้ครับ เป็นลายขัดพวกนี้แต่ถ้าว่าเราทอลายอื่นเนี่ยเช่นว่าเป็นลายอันนี้เขาเรียกว่าลายสามประยุกต์ลายสามประยุกต์ที่บ้านเราเรียกว่าลายลูกแก้วอะครับพอทอพวกนี้เราต้องใช้4ตะกอใช้4ตะกอเราก็มาใช้เครื่องอีกแบบหนึ่งก็เป็น4ตะกอ แล้วว่า แล้วในลักษณะการทอการออกแบบเช่นว่าลาย6ตัวนี้เราเอาตัวใยตาลเป็นตัวขึ้นดอกนะครับแต่ถ้าว่าเป็นลายสามประยุกต์เนี้ยเราได้เป็นตัวขึ้นดอกเป็นตัวทำดอกขึ้นมา แล้วเวลาทำสีเราไม่ได้ย้อมใยตาลด้วยนะครับเช่นว่ากระเป๋าใบนี้เป็นสี แต่เราไม่ได้ย้อมนะครับเราได้เนี่ยเป็นตัวทำสีตัวใยตาลเราไม่ได้ย้อมสีเพราะตัวใยตาลคุณสมบัติมันลักษณะที่ว่า มันย้อมสีไม่ติดถ้าย้อมสีติดเราต้องพอกถ้าพอกแล้วมันไม่ทนไง ถ้าพอกแล้วปลวกมอดกินขึ้นราด้วยแต่ถ้าไม่พอกปลวกมอดไม่กินราไม่ขึ้นโดนน้ำได้นี่คือคุณสมบัติเด่นของมันเพราะฉะนั้นตัวใยตาลเนี่ยคือ ลักษณะเขาเรียกอะไร material master คือวัตถุดิบหลักที่เราทำจริงเนี่ย คือหานของเราที่เราทำเนี่ย เราขบวนการผลิตแล้วตั้งแต่ต้นน้ำคือเราทำวัตถุดิบเองด้วย พอเราทำวัตถุดิบเองเนี่ยจุดแข็งของเราคือ การแข่งขันมันก็น้อยลงเช่นว่าลุงยกตัวอย่างว่า เหมือนกระเป๋าแฟชั่นกระเป๋าหนังหนังมันมาจากโรงฟอกเดียวกันเขามาแข่งขันกันเรื่องการดีไซน์แต่เรานี้เราทำวัตถุดิบเองเพราะฉะนั้นขบวนการทั้งหมดของเราตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำจนถึงการทำตลาดเราใช้ชุมชนเป็นตัวกำหนดเป็นตัวทำเองทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าพวกลายพวกนี้ เป็นเราเอาตัวใยตาลเป็นตัวขึ้นดอกแต่ถ้าลายพวกนี้เราเอาผ้าเป็นตัวเอาด้ายเป็นตัวขึ้นดอกนะครับการทอพวกนี้การทอสี่ตะกอแล้วเหมือนทำลายขัดลายผ้าขาวม้า นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งกระบวนการทอทั้งหมดเนี่ย เช่นกระบวนการทอเนี่ยพอเราทอมันขึ้นลายใช่ไหม เราจะทอมาเป็นม้วนอย่างเนี้ย ทอมาเป็นม้วนอย่างเนี้ยตัวนี้เราได้เป็นตัวขึ้นดอก พอเราทอเป็นม้วนทีหลัง พอเรามาตัดเย็บเป็นกระเป๋าเนี่ยมันทำได้ให้ขึ้นไง คือเราไม่ต้องมานั่งถักทีละเส้น พอเราทอเป็นผืนแล้วกระบวนการแปรรูปอย่างอื่นมันก็สะดวกขึ้นเพราะฉะนั้นไอเนี้ยคือระบบที่เราวางไว้ว่า พอเราวางระบบตัวเนี้ย เราก็ ให้กลุ่มแม่บ้านของเราเนี้ย รับงานไปทำที่บ้าน ต่อมาเราพัฒนามาอีกขั้นตอนหนึ่งครับตัวนี้เราสร้าง texture ใหม่ไงสร้าง texture ใหม่ด้วยเอายีนมาทอมาผสมคือตัวนี้เราไปเจาะต่อกลุ่มลูกค้าที่ว่า เป็นวัยรุ่นหน่อยที่เขาใช้ยีนบางทีเขามีชุดยีนแต่ว่าเขาก็ถือกระเป๋าใยตาลที่มียีนผสมด้วย แล้วเราใช้เย็บประกอบกับยีนอย่างเนี้ยเป็นงานพวกนี้ ยกตัวอย่างเช่นว่า เนี่ยเหมือนกระเป๋าใบเนี้ย เราทอผสมยีนแล้วเราประกอบกับยีนเนี่ย ลักษณะเจาะกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับแล้ว ช่วงนี้เราก็มีการพัฒนาเช่นว่าเรามี เอา material เอาวัตถุดิบตัวอื่นเข้ามาผสมเช่นตัวนี้เราใช้ พวกฝ้ายเข้ามาผสมกับใยตาลก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกรูปแบบหนึ่งตอนนี้เราพัฒนามาอีกแบบหนึ่งคือการทอขึ้นรูปลักษณะการทอขึ้นรูปลักษณะขึ้นรูปวงขึ้นรูปครึ่งวงกลมคือพอออกมาจากเครื่องทอมันจะขึ้นรูปเป็นครึ่งวงกลมลักษณะเป็นเขาเรียกทางเทคนิคว่าเป็น sine wave คลื่น sine wave ลักษณะที่เป็นคลื่นวงกลมเพราะตัวเนี้ยเราเทคนิคการทอเรามีการออกแบบเช่นว่ามันขึ้นวงกลมมันเป็นขึ้นวงกลมมาอย่างเนี้ยพอเราจะทำกระเป๋าเนี้ยแล้วเราจับก็อย่างเนี้ยทำกระเป๋ามันขึ้นรูปได้เลย เราไม่ต้องมีโครงหรือจะทำโคมไฟเนี้ยมันก็ขึ้นรูปได้เลยใช่ไหม พอหานที่ออกมาเทคนิคตัวเนี้ย คิดว่ายังตอนนี้ในประเทศไทยยังไม่มีใครใช้แต่เป็นเทคนิคให้มากคือเราคำนวณว่า <coughs> เส้นใยตาลเราเนี้ยช่วงนี้ประมาณ30เส้นมันจะมีแรงดึงเท่าไหร่แล้วเรามาใช้ตัวยางที่ว่า ทำให้มันเกิดแรงดึงขึ้นมาเป็นจำนวนแรงดึงเท่าไหร่มันจะได้ขึ้นรูปลักษณะเป็น sine wave แบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่ว่า เราคิดขึ้นมาใหม่แล้วกำลังพัฒนาต่อครับ เช่นวันนี้การออกแบบกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าทรงแตงโมอันนี้เราผ่านจากการทอแล้วเรามาขึ้นรูปให้เป็นทรงแตงโม นะครับแล้วมาใส่หูอาจจะเป็นหูหนังหูหวายหูไม้ไผ่หรือยังไงก็ได้แล้วมาใส่พวกซิปพวกอะไรเนี้ย ตัวเนี้ย มันจะดูทรงไม่ซอฟมันแข็งแข็งไงเพราะว่าการออกแบบของเราเราออกแบบขึ้นรูปตามลักษณะแผ่นทอของเรา แต่ตัวหลังที่ลุงบอกว่าตอนนี้เราพัฒนากระบวนการทอให้เป็นทอขึ้นรูปพอทอขึ้นรูปเราจะมาได้กระเป๋าตัวเนี้ย ทรงเดียวกันแต่ว่ามันคนละแบบอะครับ มันทรงเดียวกันแต่ว่ามัน ไอตัวเนี้ยมันนุ่มมันนิ่มไหมมันซอฟมันให้ตัวได้ไง ไอตัวนู้นมันให้ตัวไม่ได้แต่ตัวนี้มันให้ตัวได้ลักษณะมันกดพลิ้วอะไรได้อย่างเนี้ย นี่คือคุณสมบัติในการทอขึ้นรูปที่ลุงบอกเมื่อกี้ เพราะนั้นกระบวนการเนี้ยกลุ่มลูกค้าเนี่ยเราเจาะได้เพิ่มขึ้นอีก เมื่อก่อนที่บอกว่า ฝ่ายตลาดเราเป็นคนเสนอแบบมาว่าลูกค้าคือคล้ายๆว่าลูกค้าต้องการแบบไหนเนี่ยเราจะทำให้ตามที่ลูกค้าต้องการ เพราะฉะนั้นขบวนการตรงนี้ ขบวนการผลิตตรงนี้ ขั้นแรกลูกค้าต้องการกระเป๋าแบบนี้เราก็ทำต้นแบบ พอทำต้นแบบเสร็จเราก็วางรายการผลิตของเรา รายการผลิตเช่นว่า แผนกทอก็ทอขึ้นมาแบบนี้แผนกตัดเย็บแผนกทำซับในแผนกงานหนัง ก็ทำมาอีกแบบแผนกทำสายก็ทำไปแล้วมาประกอบ นี่คือกระบวนการผลิตของเราทั้งหมด
สวัสดีครับ ผมนายพีรศักดิ์หนูเพชรนะครับเป็นรุ่นใหม่ที่เข้ามาช่วยทำการตลาดของ โหนดทิ้งหัตถกรรมใยตาลของในชุมชนอำเภอสทิงพระนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ เป็นชุมชนในเป็นงานในชุมชนที่คนในชุมชนร่วมกัน แล้วก็ เมื่อก่อนการตลาดเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาเมื่อก่อนสมัยรุ่นแม่เนี่ยก็ จะแบบรองานแบบ งานแสดงสินค้าแบบโอท็อปหรือว่า งานหัตถลักษณ์ไทยอะไรพวกนี้ซึ่งมันจะมีขายแค่ด้านเดียวคือมีหน้าร้านไปออกงานแล้วก็ขายซึ่งตอนแรกซึ่งพอกลับมาแล้วก็โดยอาจจะเป็นด้วยบุคลิกอาจจะมันก็เลยกลายเป็นที่สนใจของคนที่ชอบงานหัตถกรรมนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ พอมาเริ่มทำเนี่ยช่วงนี้มันก็ต้องมีตั้งแต่ออนไลน์ตั้งแต่การ ไปมีขายปลีกขายส่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เฉพาะขายปลีกอย่างเดียวก็มีเขาเรียกอะไรมีออเดอร์มีสถานที่ ยกตัวอย่างแบบ King Power เนี่ยเขาจะสั่งแบบเดือนหนึ่งก็ประมาณแบบเป็นหลักร้อย200ใบ ซึ่งมันก็พอที่จะหล่อเลี้ยงชุมชนตรงนี้ครับแล้วก็ วิกฤตตรงนี้วิกฤตเขา เรียกอะไรวิกฤตโควิด -19 ตรงนี้ก็ คือมันขาดรายได้ไปหมดเพราะว่า คือมันแทบจะเป็นศูนย์เลยครับตอนนี้แล้วก็ ซึ่งที่คิดไว้ที่ตั้งเป้าไว้ตอนแรกในอนาคตข้างหน้าคือพยายามที่จะดีลกับศิลปินที่มีคนติดตามมีชื่อเสียงมีผู้ติดตามเยอะๆเพื่อที่จะได้มาเห็นงานพวกนี้ด้วยครับผมว่าน่าจะเป็นอนาคตอาจจะเป็น สิ่งที่จะต้องทำต่อไปครับชุมชนหัตถกรรมใยตาลสทิงพระเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้ผ่านวิกฤตนี้ครับอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนสู้ๆผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ สำหรับน้องๆที่จบใหม่ทุกคนที่กำลังตกงานทุกคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ช่วงนี้ก็ทางกรมจัดหางานนะก็มีกิจกรรม ช่วยเหลือตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ www.mahakamachiepsongkhla.com นะครับ